ทีนี้เดี๋ยวพาไปแลบรรยากาศการท่องเที่ยวมั่งเมื่อที่พี่เบาเกลี้ยงบอกว่าตอนนี้คึกคักกันเลยนะพาไปแลแค่เกาะสมุยกันค่ะ
ครับ
มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะ เดินทางเข้าเข้ามาเที่ยวเกาะมุยกันอย่างคึกคักเลยนะ
อืม
ทางด้านของนายอำเภอค่ะ ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดูแลในเรื่องของความสะดวกความปลอดภัยหลังจากตัวเลขสถิตินักท่องเที่ยวเดินทางเข้าเกาะสมุยจำนวนมากกันเลยทีเดียวค่ะ โดยนายกัมปนากลิ่นสวคนค่ะในอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยค่ะก็ได้มีการเปิดเผยว่าจากบรรยากาศการท่องเที่ยวของอำเภอเกาะสมุยที่มีความคึกคักนะ มีนักท่องเที่ยวทางกลุ่มยุโรปรัสเซีย อิสราเอล สหรัฐอเมริกาและก็อื่นๆ รวมไปถึงการเข้ามาเที่ยวของนักท่องเที่ยวจีนตามมาตรการฟรีวีซ่าเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนี่แหละค่ะส่งผลให้โรงแรมที่พักเนี่ยถูกจองเต็มเกือบทุกแห่งเลยค่ะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็เนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวนะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวค่ะ
ครับ
ก็ได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้านการท่องเที่ยว มาดูแลอำนวยความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวค่ะ เช่นว่าตำรวจใช่ไหมอ่าก็มาดูแลในเรื่องของการจราจรค่ะ
อืม
เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนน และก็การท่องเที่ยวทางน้ำบริเวณเกาะบริวารต่างๆเกาะและเกาะน้อยเนี่ย
อันนี้ต้องให้เจ้าถาเลยครับเจ้าถาผือผาสาขานะครับของกสมุยนะครับเจ้าหน้าที่ประจำฐานี่เล่และความปลอดภัยในยอมเรือนะ
อืม ค่ะ
อ่าเรือราชการหรือเอกชนนะครับคนขับเรือนี่ต้องพร้อมนะครับอัตราเรือชูชีพต้องสาวคนนะนะไม่ใช่คนมากว่าเรือได้แบบนี้แล้วครับ
อืม
อ่าแล้วก็คนขับเรือเหมือนขับรถและต้องไม่มีแอลกอฮอล์และก็สารเสพติดกับเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ที่จุดจีนที่ผ่านมานี่กำชับเรื่องของฟืนฟืนไฟกันด้วยนะครับนายอำเภอแกก็ยังบอกว่าการท่องเที่ยวเกาะมุยวันนี้เนี่ยคึกคักนะเรือสำราญนี่เข้ามาแล้วแล้วนี่
ค่ะ อืม เออ
มาช่องพันแปดร้อยคนครับไม่รวมลูกเรือและก็นักท่องเที่ยวจากไต้หวันที่บินมาทางไทเปจากไทเปนะครับเข้ามาอีกหนึ่งร้อยสามสิบสามคนนะครับนักท่องเที่ยวสายการบินบางกอกเอวีที่เกาะสนามบินสมุยเนี่ยอีกมากนะครับคาดว่าเพิ่มเงินหมุนเวียนสร้างรายได้ให้กับเกาะสมุยก็ตรงตามที่ท่านนายกบอกนะ
อืม ค่ะ
ว่าผันพืชก็ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ